สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ออมจะพาเพื่อนๆไปดูท้องทุ่งหญ้าหรือที่เรียกว่า landscape ค่ะ ค่ะ ตอนนี้อากาศนะคะกำลังดีนะคะ เย็นสบายค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศก็ประมาณนี้แหละค่ะ แถวนี้มันจะเป็น ภูเขาเนาะ ไม่ได้อยู่ในเมืองอะค่ะ ก็จะเงียบเหงานิดนึง ค่ะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะคะ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีจ้า